สวัสดีครับ สวัสดีตอนกลางคืนนะครับ ตี 2เกือบเกือบตี 3ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมเรือบรรทุกสินค้านะครับทำเรือจบไปแล้วฮะ เตรียมกำลังที่จะออกครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เป็นเรือทักนะครับ เตรียมเข้ามา รับเชือกดึงเชือกนะครับ เพื่อที่จะดึงเรือสินค้า ที่ทำเสร็จนะครับ ออกจากท่าเทียบครับ ตรงนี้เป็นเรือทักหรือว่าเรือลากจูงนะครับ ที่ใช้ในร่องน้ำของท่าเรือแหลมฉบังแห่งนี้นะครับ แล้วมาดูลำนี้อีกหนึ่งลำนะครับเพื่อนๆไปเอเวอร์อูเบนนะครับ ตอนนี้หย่อนเชือกตอน หัวเรือเรียบร้อยครับ ลูกเรืออยู่ด้านบนฮะ ลำก่อนหน้าก็เพิ่งจะออกนะครับ ออกติดกันไปเลยฮะ ผลไปแล้วก็ มีอีกลำหนึ่งลำนี้ไพลอตขึ้นเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือด้วยนะครับเก็บภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชมเรือบรรทุกสินค้า ขนาดใหญ่หรือว่าเรือบรรทุกสินค้าระหว่างประเทศครับ ที่ประจำการอยู่ เข้าออก ภายในร่องน้ำแหลมฉบังแห่งนี้นะฮะ ส่วนหัวเรือก็ตอนนี้ก็ เก็บเชือกอีกทั้งยังระบายน้ำในถังอับเฉาออกมานะครับทำให้หัวเรือมันเบาขึ้นมาหน่อยเพื่อที่จะง่ายในการเดินทาง เมื่อกี้เราดู ตอนหัวไปแล้วนะฮะช่วงหัวเรือแล้วตอนนี้เป็น ช่วงท้าย ครับเรือสินค้ากำลังจะออกนะครับ อีกลำหนึ่งทำอยู่ มีโหลดสินค้าครับ24ชั่วโมงเพราะว่าต้องรีบทำแข่งกับเวลานะครับ เรือแต่ละลำ ที่เข้ามา เทียบท่าก็จะมีเวลา ฟิกเวลาในการทำเรือนะครับ บรรยากาศตอนกลางคืนแสงสี ก็ เยอะอยู่ครับ ทั้งไฟสปอตไลท์จากเครนแล้วก็ไฟเรือนะครับช่วยส่องสว่าง ขออนุญาตพี่ๆ นะครับเจ้าของเรือท่าเรือข้างๆด้วยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นี่แหละครับท่าเรือน้ำลึกของประเทศไทยและไออีกท่าใหม่มันยังไม่เสร็จนะเพื่อนๆคาดว่าอีกหลายปีอยู่ นี่เป็น ครับท่า EF อะครับ EF ก็ยังถมเสร็จแล้วครับเหลือแต่ก่อสร้าง คาดว่านะครับน่าจะก่อสร้างก็จะ ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง ลำนี้ออกนะครับลำเขียวๆ ที่เขียว สายการเดินเรือของ EverGreen นะฮะ ความยาวตั้งแต่ท้ายเรือ หัวเรือไปจนถึงท้ายเรือนะครับก็200กว่าเมตรนะครับ200ประมาณ298 299เมตรนะฮะ ความยาวของเรือลำนี้ครับแต่ว่ามันมีลำที่ ยาวกว่านี้ใหญ่กว่านี้อีกนะเพื่อนๆ แต่มันเข้าร่องน้ำตรงระหว่างร่องน้ำ A กับ B ไม่ได้นะครับเพราะว่า ร่องน้ำมันอาจจะตื้นเกินไปนะครับถ้าเป็นเรือใหญ่ขนาดนั้นบิ๊กใหญ่ ก็จะไป เข้าตรง ฝั่ง C กับฝั่ง D นะครับอันนั้นจะเป็นเรือ ขนาดใหญ่เลยนะครับ เรือวิ่งไปยุโรปเลยฮะ ถ้าฝั่งตรงโน้นก็ร่องน้ำก็น่าจะลึกกว่าที่นี่อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่า ความลึกของร่องน้ำมันเท่าไหร่ฮะ ไม่ได้มีข้อมูลหรือว่าอะไรเลยนะครับอันนี้ก็อธิบายตามความเข้าใจนะครับเพราะว่า เรือที่เข้ามาแต่ละลำที่นี่ก็ มีขนาดที่ประมาณ 16-17 แถวนะครับ ถ้าเป็น ร่องน้ำนี้ไซส์ใหญ่สุดก็ผมก็คงจะเห็นเป็นแบบเมิร์กนะครับ ของพี่ ท่าเรือใกล้ๆนะฮะเป็นเมิร์ก ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นไส้ง่อนนะครับ อยู่ประมาณ19 แถว นะครับ19 แถวนับจากฝั่งบกไปฝั่งน้ำนะฮะ แต่ว่าในท่าเรือไอ้ที่มันใหญ่กว่านี้เรือจำพวก ยางหมิง MSC OOCL พวกนี้ก็ ผมไม่มีโอกาสได้ไป ถ่ายหรือว่าเก็บภาพบรรยากาศเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นเขตพื้นที่ในพื้นที่จำกัดหรือว่าพื้นที่ของท่าเรือนะครับ ไม่สามารถที่จะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้เพื่อนๆได้นะครับหรืออาจจะมีพี่ๆหลายคนอยู่เหมือนกันนะเพื่อน ที่ทำงานอยู่กับท่าเรือฝั่งโน้นนะครับก็เห็น เขาถ่ายลงไว้อยู่ครับแต่ผมก็จำชื่อช่องไม่ได้เหมือนกัน ที่ ตรงนี้ก็เป็นห้องพักลูกเรือสะพานเดินเรือต่างๆนะครับ นี่ที่อยู่ในบนเรือฮะ ตัดมาที่ นี่ครับนี่เป็นช่วงท้ายเรือดูขนาด ตัวเรือกับลูกเรือนะครับ ลูกเรือนี่แบบ เล็กนิดเดียวเลยครับ เรือทัก ประกบท้ายนะครับเรือทักหรือว่าเรือลากจูงนะครับจะ ทำการประกบ เรือส่งเรือไปจนถึง ให้พ้นจากร่องน้ำตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย นะครับเริ่มเร่งเครื่องไปแล้วครับแต่มีอีกหนึ่งลำนะครับต้อง จอดอยู่ข้างหน้าต้องรอก่อน เอ๊ะลำโน้นไม่แน่ใจว่าจะ น่า จะถอยเข้ามาเทียบนะเพื่อนๆ หรือว่ากำลังออกไปเมื่อกี้หรือเปล่า สำหรับลำนี้ฮะ นี่เป็นเรือทักหรือว่าเรือลากจูงฮะ เห็นลำเล็กๆกว่านี้แบบว่าพละกำลังแรงม้านี่บอกเลยนะครับสุดยอด บางทีก็อาจจะมี 3,000 ม้า 5,000 ม้าได้นะครับ รูปทรงก็จะ ไม่เหมือนกับเรือ สินค้าทั่วไปนะฮะ ไปแล้วครับ ลำนี้16แถวนะครับ นับตั้งแต่ ฝั่งเขาเรียกอะไรฝั่งบกไปจนถึงฝั่งน้ำนะครับ แล้วแต่ว่าแต่ละที่ก็เรียกไม่เหมือนกันนะครับ ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือด้วยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชม เอเวอร์อูเบตนะครับ สัญชาติปานามาสายการเดินเรือของ EverGreen ฮะ มีอีกหนึ่งลำครับสำหรับเรือ ลากจูง ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพบกันใหม่ว่ามีเรือลำไหนเข้ามาต่อ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมดูเพื่อเป็น เพื่อความบันเทิงนะครับไม่เน้นเนื้อหาสาระความรู้ สักเท่าไหร่นะครับ ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรืออีกครั้งหนึ่งฮะ ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครับแล้วพบกัน EP หน้าลำหน้ามี ลำไหนเข้ามาต่อเดี๋ยวมาฝากครับผม